สวัสดีทุกคนครับผมวรันครับและวันนี้นะครับก็มีของมาส่งผมถึงหน้าบ้านเลยนั่นเองนะฮะของชิ้นนี้นะครับส่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับด้วย Amazon JP นั่นเองนะครับอย่างที่เห็นนะฮะ ก็นะครับเดือนนี้นะครับเป็นเดือนของการเริ่มต้น ของเกมคอนโซล gen ใหม่นั่นเองทั้ง PS5 แล้วก็ Xbox Series X และ Series S นะฮะซึ่งแน่นอนครับตัวผมก็นะของมันฮอตมากไม่สามารถ หามาได้เลยสักอย่างครับผมก็เลยนะตัดสินใจนะครับในเมื่อเราหาเครื่องมาไม่ได้เราก็จะเอาจอยมาซ้อมมือไปก่อนนั่นเองนะครับผมก็เลยสั่งอันนี้นะครับจาก Amazon นั่นเอง ไปดูดีกว่าวันนี้จะมา Unbox ให้ดูแล้วกันนะครับว่านะเศษเสี้ยวของเกม Next Gen นั้นเป็นยังไงนะครับกับ Joy Xbox Series X Shock Blue Edition นั่นเอง เรามาดูที่ข้างกล่องกันก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับตรงนี้ก็จะมีรูปนะครับของ controller แบบ close up ให้ดู และด้านข้างครับจะเขียนบอกไว้นะครับอย่างชัดเจนนะครับว่ารองรับ Xbox Series X และ Series S นะครับผมรวมไปถึง Xbox One ด้วยนะครับสามารถใช้คอนโซลรุ่นเก่าได้ด้วยแล้วก็ Windows 10 Android iOS นะครับใช้ได้หมดเลยทุกอย่างนะครับในกล่องก็จะมี controller นะครับแล้วก็ถ่านมาให้ด้วย 2 อันเป็น AA แบตเตอรี่นะครับ ด้านหลังก็จะบอกไว้นะครับว่าสรรพคุณมีอะไรบ้างนะครับผมมาดูกันใกล้ๆนะไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะฮะ ก็นะครับตรงปลายมีดก็เขียนไว้นะครับว่า Hybrid D-pad นะครับเป็น D-pad แบบใหม่ ปุ่มแชร์นะครับผมปุ่มแชร์ button แล้วก็เป็นทำงานด้วยระบบ Wireless และ Bluetooth แล้วก็มี Texture Grip ด้วยนะครับ โอเค เราจะมาเปิดดูข้างในกันแล้วกันนะครับว่า Microsoft จะ packaging ออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมแต่คงดีอยู่เนาะ Microsoft รู้สึกแพ็คของไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ เปิดมาก็จะเจอแล้วนะครับพระเอกของเรานะฮะ Shock Blue Edition นั่นเองนะฮะโอ้สวยมากทีเดียวนะครับผม ขนาดค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ ตัวจอ Xbox One นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่ามีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีสีฟ้านะครับ แล้วก็มีสีดำด้านบนนะฮะ ตรง bumper กับ trigger นะครับ สัมผัสตอนนี้ถือว่าค่อนข้างหนึบมือมากทีเดียว แล้วก็แน่นอนครับแถมมาให้ด้วยนะครับ สมเป็นบริษัทอเมริกาจริงนะครับ เพราะว่าแถม แบตเตอรี่ยี่ห้ออะไรนะ Duracell มาให้ด้วย <laughs> 2 อันนะครับผม ข้างใต้น่าจะมีอะไรอีกนะ โอเค นี่ก็เป็นตัวใส่จอยมานะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ 1 เล่มนะ บอกวิธี pair กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ PC ตัวมือถือนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซล Xbox Series X ด้วยนะครับ มีเห็นในรูปนี้ และด้านล่างก็มีเป็นพวก manual ต่างๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอามาเปรียบเทียบแบบคร่าวๆดูแล้วกันนะครับว่านะจอ Xbox Series X กับจอ Xbox One นี่มันมีอะไรแตกต่างกันไหมนะครับผมก็ลองดูนะครับ แล้วก็ผมจะเอาตัวนี้มาด้วยแล้วกันนะครับ เป็นคู่หูตัวเก่าผมนะครับ เป็นจอย Xbox 360 นั่นเองครับ อันนี้ผมใช้กับ PC แล้วก็มีตัวนี้ด้วยเป็นจอย PC ที่ผมใช้ทุกวันนี้นะครับ มาให้ดูคร่าวๆนะครับว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะฮะ ก็อย่างแรกที่อยากพูดถึงนะครับคือตัว 360 เนี่ยนะมันเป็นจอย PC ที่ค่อนข้างจะทำมาได้ดีมากทีเดียวครับ ทั้งสำหรับตัวเล่นในคอนโซลแล้วก็ PC เนี่ยทุกอย่างถือว่าทำมาออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับ กระชับมือปุ่มเปิ่มนี่กดค่อนข้างได้ง่ายนะครับผมตัวอนาล็อกก็อยู่ในมุมที่ใช้ได้ดีนะครับ แล้วเขาอัปเดตมาเป็นตัว Xbox One นะนี้นะครับผมของผมใช้อยู่เป็น Day One Edition นะครับ จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะ แต่นะฮะเรามาเทียบดูกันที่แตกต่างก็จะมีตรง D-pad นี้นะครับ ที่เขาเปลี่ยนมาเป็นแบบใหม่นะครับ แล้วก็นะ ด้านบนก็จะมีเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มปุ่มแชร์มาด้วยนะครับสำหรับกด screenshot แล้วก็ถ่ายวิดีโอในเกมนั่นเอง ด้านบนเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็เปลี่ยนมาเหมือนกันนะครับผมเปลี่ยนจาก USB นะครับ Micro USB เป็น Type C นั่นเองครับผม แล้วก็ส่วนของ Trigger นะครับผมตอนแรกจะเป็นเรียบๆแบบนี้ตอนนี้เขามี texture นะฮะ แล้วก็ตัวด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะมี texture เหมือนกันนะฮะ ให้กระชับมือเวลาจับมากขึ้นนะครับผมสังเกตได้นะครับ ตัว Xbox One เนี่ยจะเรียบไปนะครับ แต่ของ Series X เนี่ยก็จะมี texture นี้ขึ้นมานะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ใส่ถ่านใช้ถ่าน AA นะครับ 2A นั่นเองนะฮะหลายคนนะครับอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับที่ว่ามันเป็นถ่าน 2A นะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีประโยชน์ของมันนะครับ อย่างเช่นนึกสภาพว่าเวลาคุณเล่นเกมอยู่อย่างนี้นะครับผมนั่งห่างอารมณ์ประมาณเล่นกับทีวีใช่ไหมนั่งห่างไปประมาณเมตรหนึ่งได้ประมาณนี้ ก็คือถ้าเกิดว่าแบตหมดกระทันหันเนี่ยอย่างเล่นใน PS4 นะครับแบตหมดไวมากนะฮะแต่ถ้าเป็น Xbox เนี่ยเวลาแบตหมดก็คือเราถ้ามีถ่านอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนใส่ถ่านได้ตรงนั้นเลยนะครับ พร้อมลุยทันทีนะก็ค่อนข้างจะถือว่าใช้ได้นะครับ อาจจะดูสิ้นเปลืองครับ แต่ว่าถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบเป็นถ่านแบบชาร์จได้นะครับ ผมซื้อมาจากอีเกียนเองนะครับ ถ้าคุณลงทุนสักเล็กน้อยนะครับ ใช้แบบนี้ก็คือมี 2 คู่ 4 ก้อนนะครับ ก็ถือว่าสบายเลยครับ เพราะว่าตัวถ่านนี่คือถือว่า Xbox เขาใช้พลังงานได้ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ โอเค สัมผัสนะครับผมก็นะโดยรวมก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ Xbox One นะครับ ก็ ที่ชัดเจนเลยก็ จะเรียกว่าอย่างไงดี มันเหมือนกับว่า เขาทำให้มันเล็กลงมันเล็กน้อยนึงนะครับ ก็นี่เอามาเทียบให้ดูกับ PS4 นะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้าผมยังไม่มีจอย DualSense นะฮะ PS4 ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เป็นจอยที่พัฒนาจากจอย PS3 ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มี Touch Pad ตรงนี้นะครับ ที่นอกจากเกม First Party แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่นะฮะ <laughs> สำหรับปุ่มนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะชอบดีไซน์ของจอย Xbox มากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางปุ่ม Layout นะครับ แล้วก็ตัว Trigger แล้วก็ตัว Analog นะครับ D-pad ตอนนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียว ผมค่อนข้างชอบนะ เดี๋ยวขอเทียบกับอันเก่าก่อน D-pad ของ 360 นะ เป็น D-pad ที่กากมากนะครับ ผมดีใจมากเลยตอนที่เขาพัฒนาเปลี่ยนมาตอน Xbox One นะครับ แต่ก็ยังถือว่ายังดีไม่สุดนะครับผม ถ้าในส่วนของ D-pad นี่คือยังไง PS4 นี่กินขาดมากครับ เวลาเล่น Street Fighter นะครับ แต่ของ Series X ก็ดูท่าทางว่าน่าจะเหมาะกับพวก Fighting เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่นะครับมีแจ็ค 3.5 สำหรับหูฟังด้วยนะครับ ถ้าของ Xbox ตัวแรกนี่จะไม่มีนะ ก็ ดีเหมือนกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ Unbox และ Preview สั้นๆของจอยตัวนี้นะครับ ก็ผมจะนำรีวิวเต็มนะครับของจอยตัวนี้พร้อมๆกับตอนที่ได้ Xbox Series X มาลองใช้แล้วนะครับ ผมก็สามารถกดไลค์และ Subscribe ไว้ได้นะครับ ถ้าใครสนใจ ช่องนี้ก็จะทำการรีวิวทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xbox หรือ PlayStation 5 นั่นเองก็กดไลค์ Subscribe และเพื่อติดตามไว้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม